ปัสสาวะกระปิดกระปอยเนี่ย คือรำคาญมากเลยค่ะ แต่ก่อน แต่ก่อนน่ะ คือเวลาเดินทางไปไหนกับแฟน พอไม่ถึงห้ากิโล คุณแวะปั๊มให้หน่อย นู่นนั่นนี่แวะปั๊มให้หน่อย จนแฟนรำคาญแบบว่า เข้าเซเว่นก็ได้ คือแบบทะเลาะกันเรื่องนี้ค่ะ <laughs> มันไม่ไปจุดที่จุดหมาย แต่มันไม่ถึงจุดหมายสักที เพราะว่าแวะปั๊มบ่อย ปัสสาวะบ่อย เข้ากลางตอนกลางคืนก็เข้าห้องน้ำบ่อย จนรู้สึกรำคาญ รำคาญมากเลยค่ะ ต้องไปซื้อผ้าอนามัยมาใส่ไว้ค่ะ <laughs> แล้วแพมเพิร์สก็ใช้อะค่ะ ตื่นบ่อยมากเลยค่ะ จนใช้แบบแพมเพิร์สของโซฟีกล่องละสองชิ้นนะคะ ต้องซื้อแล้วก็ไปใส่นอน เพื่อที่จะแบบเราไม่ต้องลุกบ่อย พอเราลุกบ่อยๆ กลับมานอนเงี้ย เราก็นอนไม่เต็มอิ่ม พอดึกๆมา เราก็นอนไม่หลับอะไรประมาณนี้ค่ะ ไปทำงานก็ไม่เต็มร้อยค่ะ ไปทำงานก็ต้องใส่ บางทีก็ใส่ผ้าอนามัย บางทีก็ใส่แพมเพิร์สที่ว่าค่ะ ใส่ผ้าอนามัยตลอดเวลาเดินทางไกล มันก็แพมเพิร์สอะค่ะ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่ไม่ ไม่เยอะ รู้สึกว่าจะไม่ work อะค่ะ <laughs> ฉี่กระปิดกระปอย พอได้กินยาตัวนี้มานะคะ คือแบบ ไปไหนก็ไม่มีปัญหากับแฟน เวลาเข้าห้องน้ำก็แบบบางทีก็ถึงเป้าหมายเลยไม่ต้องจอด แล้วผ้าอนามัยก็ไม่ได้ใช้เลยค่ะ กลางค่ำกลางคืนนอนยาวเลยค่ะ ไม่ ไม่ ไม่เข้าห้องน้ำเลยค่ะ เพราะว่าปกติอะเป็นคนที่เช้าทีเดียว แต่พอมามีอาการแบบที่ว่า เราก็นอนไม่เต็มอิ่ม พอใช้ยาตัวนี้มาสบายแล้วค่ะ ยันเช้าเลยค่ะ